ผมไม่สู้ผมไม่สู้ผมมาดีครับผมมาดี ผมไม่ทำร้ายผมไม่ทำร้ายผมไม่ทำร้าย ผมไม่ทำอะไร ผมไม่ทำอะไร ผมไปได้ไหมขึ้นไปได้ไหม ผมต้องหลบหลังต้นไม้อย่างนี้ทุกคนนะไม่งั้นผมโดนมันโยนใส่แน่ เขาเป็นอะไรของเขาวะ ข้างอะไรวะ ไม่แล้วไม่แล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านเลยนะครับผมพบกับผมช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมวันนี้ลุยเดี่ยวทุกคนผมจะมาตามหาตัวประหลาดที่ใหญ่กับน้องต้นไม้ได้เจอที่หน้า ขาวๆแล้วก็ตาโบๆทุกคนปากกว้างๆทุกคนนะซึ่งผมยังไม่เคยเจอทุกคนแล้วผมจะขอมาหาตัวมันวันนี้ทุกคนไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ อ่า ที่น้องต้นไม้กับยายเล่าให้ผมฟังคือจะไปตามหาไอ้สมิงที่ทำร้ายท่านฤาษีแต่ไปเจอไอ้ตัวประหลาดเนี่ยออกมาระหว่างที่กำลังตามหาแล้วก็ เหมือนกับว่าเรียกแล้วก็ขอสิ่งของ บางอย่างจากน้องต้นไม้แล้วก็ขอตัวน้องต้นไม้เพื่อจะมา ทำอะไรบ้างสักอย่างเพราะว่าตัวน้องต้นไม้เนี่ย มีสิ่งของที่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีของดีทุกคนนะ ผมก็เลยขึ้นมาหาคนเดียวทุกคนเพราะว่าอยากจะรู้จริงๆว่ามันจะแค่ไหนกันเชียวโอเคทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคนนะแล้วก็ฝากติดตาม เพจ Facebook และ YouTube พี่แฝด V สอง ทุกคนการให้กำลังใจอีกหนึ่งช่องทางให้ผมกับใหญ่มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะโอเคพร้อมแล้วลุยเลยครับทุกคนไป โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมจะขอเดินไป ตามน้ำทุกคนนะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นทางที่ผมขึ้นมาท่านฤาษีด้วยแล้วก็เป็นจุดที่ใหญ่ เดินขึ้นมาเจอแล้วไอ้ตัวประหลาดมันจะ ดักซุ่มอยู่ใน ถ้ำมันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจทุกคนนะ โอเค ทางนี้จะเป็นทางที่ผมเคยมาพวกมิสเตอร์แฟงด้วยแล้วก็ มา ดูไอ้สมิงที่โดนท่านฤาษีจับกันทุกคนนะ ผมจะเดินไปเรื่อยแล้วก็จะขึ้นไปข้างบนเพื่อจะไปตามหาที่อยู่ของ ไอ้ตัวประหลาดทุกคนนะ ไปผมเตรียมมีดแล้วทุกคนนะ ผมอยากรู้ความจริงว่า คืออะไรวะ มันมีเสียงไม้ตกมาทุกคนนะ จักจั่นดังมากครับทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนทุกคนนะ บ่อน้ำนะน้ำขังนี่ว่า ไอตัวประหลาดมันเป็นใคร มันโผล่มาได้ไงทุกคนที่นี่มันเป็นป่าแบบว่า น่ากลัวทุกคนนะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่เคยรู้นะ สิ่งแปลกประหลาด เสียงคนเลื่อยไม้ดังมากทุกคนนะจะอยู่ ไกลมากจะเสียงมันสะท้อนเข้ามาในป่านะทุกคนนะ ผมจะปีนตรงนี้ขึ้นไปนะทุกคนนะปีนขึ้นไปเพื่อจะอยู่ข้างบน เพราะอยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะเสียเปรียบมันมากเลยถ้าเรา โดนมันเล่นงานเนี่ย จุดนั้นจะเป็นจุดที่ผมเคยเจอท่านฤาษีแล้วก็ ท่านเอาไอ้ สมิงเนี่ยมามัดตรงนี้ทุกคนนะตรงต้นไม้ต้นนั้นนะ แล้วก็มาทำ เหมือนกับว่าพามันแบบออกมาตั้งสถานที่ แต่มันก็ไม่เชื่องคนนะมันทำร้ายท่านฤาษีแต่มันก็หนีไป เดี๋ยวผมจะขอ ปีนขึ้นตรงนี้เพื่อจะไปอยู่ข้างบนนะ หาทางขึ้นก่อน ผมขอเจอตัวประหลาดสักทีทุกคนนะผมจะลองดีกับมันมากเลย เฮ้ย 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 ทุกคน มีอะไรบางอย่างโจมตีผมทุกคน เฮ้ย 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 ตัวอะไรวะ เฮ้ย ใคร เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย มึงเป็นใคร มึงโยนกูทำไม ทุกคนมันเอาไม้ใส่ผมทุกคนนะ คนป้าเหรอ คนป้าเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนมันรุนแรงยังวะ ใคร เฮ้ย มันเผาไหนวะเนี่ย โยนทำไม ทุกคนข้างบนมีหรือเปล่าทำไมเขาไม่ย้ายผมขึ้นไปหรือไง เมื่อกี้ผมมันจะขึ้นไปแล้วเขา เอามาขวางทุกคนนะ นะนะนะ ผมเกือบแล้วทุกคนนะ งูหูอะไร มันเป็นคนป่าเผาไหนทุกคนนะ ผมกำลังจะปีนขึ้นไปตรงนี้ทุกคนแล้วมันก็ อยู่ข้างบนนี่นะมันโยนของลงมาใส่ผมทุกคนเกือบอยู่ตรงหัวผมทุกคนนิดเดียวเอง เฮ้ยค่อยๆคุยกันดิ อุ้ย แล้วโยนผมทำไมอ่ะ ทุกคนมันเขาไล่ผมกลับนะ ผมจะขึ้นไปข้างบนได้ไหม ขึ้นไปข้างบนได้ไหม ไม่ได้ทุกคน คุยดีคุยดีผมไม่ทำร้ายคุยดี ผมมาหาตัวประหลาดอุ้ย คนเขาจะเอาสิ่งของอยู่ด้วยใช่ผมอย่างเดียวเลย เฮ้ย เฮ้ย คนเขาโยนหินใส่ผมแรงมาก ผมไม่ได้กลัวนะทุกคนแต่ว่าผมอยู่ที่เนี่ยมันเสียเปรียบมากมันโดนโจมตีได้ง่ายเลย เฮ้ย คุยดีดิ ผมไม่ทำอะไรผมไม่ทำอะไร เป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตรวางมีดแล้ววางมีดแล้ววางมีดแล้วไปได้ไหมผมขึ้นไปข้างบนได้ไหม อะไรวะ เป็นอะไร อุ้ย ไม่ไหวกับมึงนะเว้ยเฮ้ย มึงโยนให้กูมึงโยนมากูไล่ขึ้นไปฟันมึงเลยนะบอกให้ ทุกคนมันเขาพยายามไล่ผมกลับนะ ไล่กลับจากที่ของเขานะทุกคนไม่รู้ข้างบนมีอะไรหรือเปล่า เราจะมาหาตัวประหลาดแต่ไม่ทันเจอตัวประหลาดทุกคนเจอไอ้คนป่านี่ก่อนนะ อุ้ย คนมันเอาไม้โยนผมทุกคน ถ้าไม่โดนมันก็โดนหัวผมแน่ หยุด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  หยุด ผมมาหาตัวประหลาด เจอตัวประหลาดไหม ทุกคนเขาเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่า มีใครมาทำอะไรร้ายเขาหรือเปล่าเขาถึงไม่อยากให้ใครเขามายุ่งในที่ของเขาเลย เขาไล่ผมกลับไปเดี๋ยวทุกคนนะ ขึ้นไปได้ไหม ให้ผมขึ้นไปได้ไหมวู้ เขาเป็นอะไรวะ อะไรวะ ทุกคน เมื่อกี้ถ้าผมไม่หลบอ่ะผมโดนมันโยนใส่แน่ทุกคน มาอีกแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น ผมมา ผมมาหาตัวประหลาดครับ ทุกคนเขาไม่ยอมคุยดีกับผมเลยอะ ผมไม่เอาผมวางมีดผมวางมีดวางมีดแล้วนี่วางมีด นี่วางมีด วางมีดวางมีด วางมีดแล้ววางมีดแล้ว ทุกคนขอไล่ผมกลับไปอยู่แล้ว ผมไม่สู้ผมไม่สู้ผมมาดีครับผมมาดี ผมไม่ทำร้ายผมไม่ทำร้ายผมไม่ทำร้าย ผมไม่ทำอะไร ผมไม่ทำอะไร ผมไปได้ไหมขึ้นไปได้ไหม ผมต้องหลบหลังต้นไม้อย่างนี้ทุกคนนะไม่งั้นผมโดนมันโยนใส่แน่ เขาเป็นอะไรของเขาวะข้างอะไรวะ มาแล้วมาแล้ว ผมมาดีครับผม ทุกคนผมต้องการที่จะขึ้นทางลัดขึ้นไปนะ ขึ้นทางลัดเพื่อจะไปหาไอ้ตัวประหลาดแต่ว่าเขามาดักไว้ก่อนนะ คือถ้าผมไม่ไปทางลัดแต่ผมไปไกลมากผมจะเดินไปช้า มันทำให้ผมถึงช้าแล้วคนนะ หรือว่าจะเป็นคนรับใช้ตัวประหลาดวะ อุ้ย พี่ๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆย่องขึ้นไปนะเพราะว่าถ้าผมไม่ไปทางเนี้ย ผมไม่มีทางที่จะไปทางอื่นแล้วเพราะว่าอีกทางที่ไป เดินแบบ ทางตีนเปล่ามันไปไกลมากทุกคนนะทางเดิมมันอะ ผมต้องใช้วิธีไปทางลัดทุกคนนะ ผมไม่ไปหรอกผมจะขึ้นทางนี้ทำไมอะ ทำไมอะกูจะขึ้นทางนี้ทำไม เอาดิเอา โยนดิ อย่านะกูโยนมึงนะกูโยนมึงนะกูโยนมึงนะ โยนนะโยน โยนนะเว้ย กูโยนนะกูบอกให้กูโยนนะ โยนนะ อย่านะมึงอย่านะ สมหน้าโดนน้ำเทียมไอ้ควาย ทุกคนมันจะลงมาหาผมทุกคน อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย มันไม่ให้ผมขึ้นจริงๆทุกคนนะมันก็เลย ลงมาหาผมแทนนะทุกคนนะ เอาดิมึงลองกูขึ้นอ่ะ โอ้ อะไร ไอ้โง่กูขึ้นมาข้างบนแล้วควาย ไป ผมได้ขึ้นแล้ว ตากูบ้างครับมึง สมหน้า ทำกูดีนัก ไปแล้วทุกคน ผมได้ทางลัดละ ไป ปล่อยผ่านไปได้ทุกคนนะ มันดักไปให้ผมไปไหนเลย เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมขอขอ เดินทางไปหาตัวประหลาดกันทุกคนนะ เดี๋ยวเจอผมจะอัปเดตให้ดูให้ดูอีกทีทุกคนนะไป